มีงานบุญที่ไหนเห็น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โอ้ย เอาเหรอเอาเอาเร็วไปเหรอ
สายต่อเลยฮะ
พี่ตุ๊กกี้อย่านั่งตุ๊กกี้ยืนดิ
ยืนแล้ว
โอเค
อยากให้เห็นขามาก
โอเคนะอ่ะมีเห็นมีงานบุญที่ไหนเห็นตุ๊กกี้ร่วมตลอดเลยเนาะ
ชอบค่ะชอบเพราะว่าอยากอยากอยากให้ผลบุญที่ทำในแต่ละวันนี้
เออ
ชาติหน้าจะได้เกิดมาสวย เกิดมารวยโดยที่ไม่ต้องทำงานหนัก
เออและสูงด้วย
อ่า สูงด้วยแล้วก็ชอบยังไงชอบเพราะว่าหนูเชื่อว่าหนูชอบงานแบบนี้มากกว่างานที่โดนจ้างไป เพราะหนูหนูชอบเพราะเพราะว่ามาทุกคนก็มาด้วยใจ แล้วก็เวลาคนกรี๊ดหนูภูมิใจมาก กับคนที่กรี๊ดนะว่าเออทุกคนมาก็ร่วมมือร่วมใจกันเงี้ยชอบชอบ
วันนี้มีโชว์โชว์อะไรมั่ง
มาแล้วที่สำคัญคือไม่ได้มาคนเดียว เป็นคนที่มาแบบเงียบๆไม่ได้ มาต้องมีโชว์ค่ะ วันนี้ก็ตอนแรกเอานักเอาแดนเซอร์มาแค่สองคน บอกพอบอกว่าทำบุญนะ ช่วยช่วยน้ำท่วมภาคใต้มาแปดคนเลยค่ะ วันนี้แน่นเวทีเลยเวทีดูเล็กไปเลยจัดเต็มจัดเต็มค่ะ
จัดเต็ม
ตอนนี้จะร้องเพลงเดียวท้ารัก อยากให้ทุกคนมารักตุ๊กกี้ลองท้าดูไปมาแถมดีกว่าเอาสุริสุดเดชมาด้วยค่ะ เออชอบ
เห็นแบบมีบ่นตัดพ้อน้อยใจเลยพระเอกซุปตา
โอ้แต่ <laughs>
ไม่อยากร่วมงานด้วย
ใช่ใช่เป็นแววเสียงซึงมาเป็นแบบว่ามากับสายลมว่าแบบว่ามีคนไม่อยากร่วมงานกับตุ๊กกี้เขาบอกว่าเขาก็ไม่ยอมบอกชื่อว่าเป็นใครแต่เขาบอกว่าเป็นพระเอกพระเอกแบบหล่อขั้นเทพซุปตาไอ้เราก็ไปเลยโพสต์ไปก่อนเดี๋ยวปรากฏว่าเผลอไปออกที่น้องน้องโดมน้องสารมากเมื่อวานนี้ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เจอโดมจะตบปากโชว์เลยว่าไม่มีอะไรพี่มีอะไรแต่พี่ก็อยากรู้ว่าเป็นใครเหมือนกัน
อืมค่ะที่ที่บอกว่าเราแววมานี่คือมีคนมาบอก
อืมแต่
มีคนมาบอกเจ้าภาพงานมาบอกค่ะแต่เขาก็ไม่ยอมบอกชื่อว่าเป็นใครแต่หนูก็เขาบอกว่าเป็นพระเอกหล่อขั้นเทพหนูก็พิมพ์ตามเขาพูดนั่นแหละ
เรา
สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ออกมาเองไม่ทันได้ข้ามคืนผลก็ออกที่โดมไม่เป็นไรโดมเดี๋ยวพรุ่งนี้มันต้องมีอีกคนนึง
คือเขาบอกว่าเขาไม่อยากเขาบอกเราว่าคือไม่อยากร่วมงานหรือว่า
คือเขาจะจ้างงานไปคู่กันแต่เขาไม่อยาก
เขาจ้างงานไปคู่กันแต่ปรากฏว่าตุ๊กกี้โดน cancel สองงานหนูก็ถามว่าเพราะอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยเขาบอกว่าคนที่จะขึ้นคู่ตุ๊กกี้เขาไม่ยอมขึ้นเขาบอกตุ๊กกี้เป็นตลก หนูก็เลยเออใครนะใครนะออกจะสวยขนาดนี้แต่ไม่แต่ไม่หนูไม่น้อยใจหรอกแต่ที่หนูโพสต์ไปคือหนูโพสต์หนูมีกิจกรรมอะไรต่างๆนานาหนูก็จะโพสต์ โพสต์ไปเรื่อยโพสต์ไปเพราะอยากรู้เหมือนกันว่าเขาไม่ก็ยอมบอกไงพอบอกเขาก็ไม่ยอมบอกเขาก็ไปไปปริศนาแล้วก็เอาเอาคำพูดเขาได้แหละโพสต์เลย
มันไม่น้อยใจเหรอ
เอาความรู้สึกเอาความรู้สึกลึกจริงๆอะรู้สึกน้อยใจตัวเองไหม
อ่ะ มีน้อยใจไหม
หนูเป็นตลกจริงแต่หนูไม่ได้เป็นตลกกิ๊กก๊อก หนูเป็นคนชอบคำพูดพี่หม่ำคือเรายังเราต้องตั้งฐานของเราไว้ดีๆว่าเราไม่ใช่ตลกที่กวักมือเล่นๆเลย เราเป็นตลกที่อยู่มาด้วยความสามารถเราจริงๆแล้วก็หนูเชื่อว่าเอ่อลองมาคบหาหนูดูจะจะรู้ว่าหนูก็ไม่ใช่แค่ตลกจริงๆ
ถ้าเรารู้ถ้าเรารู้ตัวเราจะเสียความรู้สึกกับคนคนนั้นเลยไหมคะอย่างนั้น
ค่ะแล้วเรา
จะคุยเลยบอกว่าลองขึ้นลองขึ้นลองปะกับพี่สักวันหนึ่งไหมเราจะรู้ว่าเราจะได้งานคู่กันตลอดปีเลยเออ
มีส่งสายไปสืบไหมคะว่าใครอะไรยังไง
ทุกสายค่ะ
อ๋อนี่เป็น
นี่สายนักข่าวนี่ก็สืบเหมือนกัน เพราะว่ามีบีบีนักข่าวเกือบทุกคนเลย
งานอะไรครับพี่
เออแล้วให้คนไปสืบมาแล้ว
มีคนเขาก็บอกว่าสืบอยู่ตอนเนี้ยแต่ว่าทุกคนก็โทรบอกว่าโดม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 อะไรล่ะ
และแล้วเราเชื่อแล้วเราเชื่อไหมว่าเป็นโดม
เขายังงงอยู่เลย ไม่เชื่อเพราะว่าโดมไปชิงร้อยก็ไปกอดตุ๊กกี้อยู่เลยอะโดมไปชิงร้อยก็ไปกอดตุ๊กกี้แล้วก็ไปงานซุปตาออนสเตจก็เป็นคนมาขอถ่ายรูปตุ๊กกี้เอง อืมก็เลยแบบตัดไปเลยตอนแรกจะถามเป้เดี๋ยวจะถามเป้
และเรา
ถามเป้เป้
พระเอกซุปตามีเยอะนะครับ
เป้จะถามเป้ว่าหนังตอนนี้หนังเขาเข้าฉายไงเขาต้องโปรโมทหนังเขาแน่เลยเดี๋ยวถามเป้ถามเป้ต่อจากเป้ก็จะถามแต่ต้องถามหม่ำเท่งโหน่งก่อนอันดับต้นๆเลยเพราะว่าซุปตาพระเอกซุปตามันก็คือหม่ำเท่งโหน่งอะสำหรับหนูนะ
และเราคิดไหมคะที่เจ้าภาพที่มาบอกเราเขาอาจจะพูดความจริงหรือไม่พูดความจริง
หนูหนูเป็นคนมองโลกสองแง่สองงามแล้วก็เป็นเหมือนกับโอ้อำเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะไม่มีเงินจ้างตุ๊กกี้แล้วก็โบยใส่คนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออเราคิดอย่างนั้น
เราคิดอย่างนั้นไปแต่ว่าหนูเชื่อว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใครทำไงได้อย่างนั้นถ้าเกิดเรื่องนี้เป็นข้อมูลความจริง เขาสักวันหนึ่งสิ่งที่เขาทำหนูว่าความจริงมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด คบกันแล้วคบด้วยความจริงใจแล้วก็เวลาไม่ใช่ต่อหน้าตุ๊กกี้อย่างนั้นอย่างนี้พอรับหลังไม่ใช่เราจริงใจหนูว่าวงการบันเทิงต้องมีแต่คนจริงใจที่อยู่กันได้นานๆ
คิดว่ามีคนปั่นกระแสหรืออะไรให้เราแบบ
มีมีมีแต่โอ้แต่
ถูกกันหรือยังไง
มีมีแต่ว่าแฟนคลับโดมก็เขาก็แอนตี้หนูนะบอกว่าตุ๊กกี้ก็โดมดังตุ๊กกี้ก็ไปโพสต์ไปว่าเออตุ๊กกี้ยังไม่ดังนี่หว่าลืมตัวเออ เอาไม่ไม่เป็นไรหนูไม่ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสโพสต์ไปเดี๋ยวพี่จะเจออีกหนูโพสต์หลายเรื่องเลย เยอะเออลูกนี้ไม่เป็นตลกดีกว่าลูกพี่เป็นนางเอกดีกว่าโอ้จริงกบข่าวแพนเค้กไปเลยอ่ะ เออค่ะ
ก็คือว่าเราก็ไม่ได้ต้องการที่จะหาความจริงว่าเป็นใครหรืออะไรยังไง
ไม่ไม่ไม่ หนูไม่ไม่ติดใจหนูไม่ติดใจหนูเจอมาเยอะมากกว่าจะไปเป็นตุ๊กกี้ทุกวันนี้โอฝ่าฟันอุปสรรคเยอะมากฉะนั้นแล้วปัญหาแค่นี้เล็กน้อยอ่ะ
ที่เราคิดเราคิดว่ามันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงมากกว่ากัน
หนูคิดว่ามันไม่เป็นจริงเพราะว่าเพราะว่าเจ้าของงานก็เป็นคนพูดเก่งมาก แล้วก็เป็นคนพูดเก่งแล้วก็เป็นคนแบบว่า เหมือนกับว่าถ้าหนูไม่ได้ยินจากหนูเป็นคนหนึ่งที่ถ้าไม่ได้ยินจากปาก หรือไม่ได้เข้าหูตัวเองหนูจะไม่เชื่อใครเลยฉะนั้นแล้วสิ่งที่ใครก็ช่างพูดมามันจะเป็นปากต่อปากหรือว่ามันจะเป็นข้อมูลความจริงแต่ว่าเขาเล่ามาอีกต่อนึงหนูก็ไม่เชื่อจนกว่าจะได้ยินจากจากหูหนูเองอะ
อ่าตาม feedback ชิงร้อยชิงล้าน
เออ
ซันชายเดอร์
<laughs> อยากพูดมากเรื่องนี้ <laughs> นายฝากมาค่ะก็ ดีใจแทนชิงร้อยมากค่ะหนูเชื่อว่าคนเราแฟนคลับเรามีค่ะไปอยู่ช่องไหนต่อให้ไปอยู่ช่องเอ่อเคเบิลทีวีก็จะมีคนตามดูเพราะว่าผลงานเขาดีค่ะที่สำคัญคือไปอยู่ช่องสาม on air หนึ่งมกราเป็นจังหวะที่ดีมากเป็นต้นปีที่ดีที่สุดแล้วก็คุณปัญญาก็ดีใจมากเพราะว่าเรตติ้งช่องสามบ่ายสามวันอาทิตย์แล้วเป็นตรงวันหนึ่งมกราเริ่มต้นปีที่ดีค่ะทุกอย่างเรตติ้งดีก็ดีใจคุณปัญญาตอนนี้ยังไม่หุบปากเลยนะคะ ยิ้มมาแต่วันที่หนึ่งค่ะจนถึงวันนี้ก็ดีใจตุ๊กกี้ก็ดีใจด้วยค่ะ
เออช่องสามเขาถามเองเนาะ
ต้องสามต้องสามต้องสามขอบคุณค่ะ ค่ะใครอะอยากรู้มาก
เมื่อกี้เห็นใครใครยิงเท้าตลอดเวลา
ไม่รู้ พี่คิดว่าใครอ่ะ ไม่รู้ หนูอยากรู้มาก เจ้าของเขาไม่ยอมบอก
เจ้าของ
งานอะไรงานอะไร งานเขาดาวผับที่ศรีนครินทร์ สองงาน แต่โบกี้คิดว่าใคร พี่จ๋า
ไปไหน
พี่ตุ๊กกี้